สวัสดีค่ะทุกคน เบลก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเตรียมผิวท้าแดดกันนะคะ ว่าเราจะรอดกันหรือเปล่าค่ะทุกคน
ก็ตอนนี้นะคะทุกคนก็เป็นเวลาตีห้าแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะเบลก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการเตรียมผิวเพื่อจะไปท้าแดดกับงาน Toyota Gazoo Racing กันนะคะ ที่บางแสนก็ยังไงเดี๋ยวเบลขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเบลก็ได้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเบลมาลงผิวก่อนนะคะ เพื่อท้าแดดกันค่ะ ก็เบลก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวถัดมานะคะเบลก็ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เบลก็ใช้ตัวนี้ต่อนะคะ เป็น eye cream แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นลูกรักของเบลเองค่ะ เบลใช้ตลอด ใช้มาหมดหลายหลอดแล้วค่ะทุกคน ครีมกันแดดของเบลนะคะ เบลก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น Skin Aqua นะคะ เอส พี เอฟ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ อันนี้ใช้ดีมาก แล้วก็ปรับโทนผิวของเราให้มันสว่างขึ้น ใช้ประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะเบลก็ลงครีมกันแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมผิวกันก่อนแต่งหน้านะคะ เบลก็ใช้อันนี้นะคะ Bobbi Brown ค่ะ ก็เดี๋ยวเบลจะมาลงรองพื้นนะคะ เบลก็ใช้รองพื้นสองตัวผสมกันนะคะ ก็จะเป็น Dior ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ผสมกันค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นผิวที่เบลลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเบลลงคอนซีลเลอร์ต่อเลยค่ะ คอนซีลเลอร์นะคะเบลก็ใช้เป็นของตัวนี้ค่ะ ก็ลงคอนซีลเลอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเบลจะมาล็อกเมคอัพกันนะคะ เบลก็ใช้ตัวนี้ก่อนพอดีว่าเบลลืมใส่คอนแทคเลนส์นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมาเอามา contour นะคะ ก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ แล้วเราก็มา contour ดั้งกันต่อนะคะ ก็ใช้ตัวเดิม เดี๋ยวเรามาเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ก็ใช้เป็นอันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ลงแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันต่อเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเบลขอตัวไปแต่งหน้า total look ให้เสร็จก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเบลก็อยู่ในงานของ Water Sport แล้วนะคะ ก็ total look ของเบลนะคะ ก็จะประมาณนี้ทุกคน พร้อมสู้แดดแล้วค่ะทุกคน
และนี่ก็คือช่วงเวลาการทำงานจริงของเบลนะคะ หน้าที่ของเบลนะคะ ก็เชิญผู้บริหารไปตรงพิธีเปิดงานค่ะ ซึ่งอากาศของวันที่เบลทำงานนะคะ ก็คือร้อนอบอ้าวมากๆเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเบลก็ต้องแต่งหน้าให้แน่น ทน สู้แดด สู้ฝนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเราก็ต้องหน้าแน่นเข้าไว้ค่ะ ซึ่งผิวของเราก็ต้องพร้อมกับการเผชิญแดดนะคะ อย่างที่เบลแต่งไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาถ่ายรูปนะคะ กับเพื่อนๆ Toyota Pretty คนอื่นๆนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเบลก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เบลด้วยนะคะ กับช่อง belle dot alive สามสิบเก้า นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันสนามหน้านะคะ เป็นสนามที่ภูเก็ตนะคะ แล้วเราพบกันค่ะ บ๊ายบาย